โหลงทางแน่นอนครับไปขวาครับขวาแล้วลงซ้ายครับ ลงซ้ายทางตันไงไอชิบหายอ่ะ เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่ผมมุชิไทยครับอยู่เกม East Wood Carnival นะครับผมว่าเป็นเกมไงไม่รู้นะก็กด new game ไปเอาเฮ้ยเมื่อกี้อะไรไปแบบ ซับมันตัวเล็กไปหรือเปล่ากูอ่านไม่ทันด้วย เอาไปไม่ได้นะมีบาเรียกันเอาไว้นะ เราจะต้องไปทางนี้แล้วอีนี้อะไรวะเนี่ยถนนขาดเหรอ กระโดดได้นั่งได้ไหม เอานั่งได้ครับ นั่งได้กระโดดได้โอเคปะ คืออะไรแล้วที่นี่มันที่ไหน นอกนั้นก็มีแต่ป่าไม้โอ้โหแล้วมือเกมมึงจะมืดไปไหนไม่มี setting เกมด้วยโอเคนั่นก็ช่างแม่งเลย รู้สึกว่าเกมนี้จะเกี่ยวกับสวนสนุกหรือเปล่าเพราะเห็น มันอะไรวะนะ ชิงช้าตรงนั้นใช่ไหม อันนี้ตู้กดน้ำเหรอ โหตู้กดน้ำมึงทำมาซะแบบ กูดูไม่รู้เรื่อง เราก็เข้ามาแล้วในเกมนี้ในที่แห่งนี้มันคือที่ไหน เหมือนเป็นร้านสะดวกซื้อปะ แล้วทำไมตรงนี้ไม่มีเสียงวะ เสียงน่าจะมาจากข้างบนนะครับ คือเกมมันเงียบนะผมค่อนข้างพูดเลยว่าเกมมันค่อนข้างเงียบนะเดี๋ยวผมจะใส่ดนตรีอะไรให้แล้วกันนะเพื่อไม่ต้องเครียดมากเกินไปเดี๋ยวจะไปเก็บผี เราก็อย่าไปคิดกับมัน เพราะว่าเราคิดกับมันมันก็จะกลายเป็นเกมผีที่น่ากลัว เรา เฮ้ย ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย What the อะ What นึกว่าจบแล้ว เราตื่นขึ้นมานะครับ เหมือนจะโดนมัดไว้ใช่ไหม ผมมันโดนมัดถึงขาเลยเหรอ อันนี้คือเรา ฮะ คือเราลุกขึ้นมา แล้วไงต่อ อันนี้คือประตู น่าจะเป็นประตูนะครับ คืออะไรวะ มันเป็นเขาวงกต โหเขาวงกต ไอ้ยะกูเลือกเกมมาผิดซะแล้วล่ะเพราะกูไม่ชอบเกมเขาวงกตกูขี้เกียจจำ ไงต่อตรงนี้มีประตูนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกูเดินต่อยาวๆเกมนี้ผมว่าน่าจะต้องวิ่งหนี4 คูณ 100ยังแน่นอน ไม่ต้องสืบกูก็รู้หลังนี้มีอะไรวะ เดินไปก่อนแล้วกัน อะไรวะ เหมือนจะมาทางไหนไม่รู้นะแต่แบบ ผมอยากจะกลับไปดูทางเดิมมากอะไอทางนู้นอะมันกลับได้ไหมวะ รู้สึกว่าทางนี้จะทำไปต่อใช่ไหม งั้นเราย้อนกลับไปดูฝั่งนู้นก่อนนั่นมีอะไร ไอ้กูก็เดินมาตั้งนานกูก็ลืมคิด โอเครู้สึกว่าเราจะต้องเข้าไปที่นู่นนะครับเหมือนกับว่ารถเราน่าจะเสียหรือไม่ก็เราก็มาอาจจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเห็นรถจอดอยู่แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าตัวเรามาทำอะไรนะ ส่วนเกมนี้ก็ ผมหยิบมาจากใน Steam นะ มันเป็นเกมฟรีอ่ะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรอยากเล่น เอาตรงๆนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเกมอยากเล่นเท่าไหร่อ่ะ หาเกมไม่ได้ เกม horror มันมีเยอะนะ แล้วก็หลายๆเกมมันค่อนข้างไม่ค่อยสนุกด้วยแหละ เกมนี้มันจะสนุกหรือเปล่านี่อะไรเนี่ย ฮะ เปิดคันเอาเหรอ รู้สึกว่าจะกดตัว E ไปแล้ว โห คันโยกทำให้ดีกว่านี้หน่อยก็ได้ กูดูไม่ออก เราต้องมาทางนี้ โดดขึ้นตรงนี้ได้ไหม โดดได้ โอเค รู้สึกว่าจะไม่มีอะไร งั้นเราจะต้องมาทางนี้สินะ ทำไมเกมมันเป็นเส้นตรงนี้วะเนี่ย Welcome to the Eastwood Carnival นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสวนสนุกที่หนึ่งที่โดนทิ้งร้างหรือเปล่า Loading อ๋อ โหลดฉาก อุ้ย โหลดฉากมานี่มันชีในวะเนี่ย ขอเดินสำรวจในที่มืดๆก่อนนะ เผื่อเช็คว่าจะเป็น ทางหนีที่ไล่ รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องเข้าไปในนี้ loading แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นบ้านสยองขวัญวางกับฟักคอนหัวหนึ่งอียังวะเนี่ย คืออะไร เอ้ย โอ้โห โผล่หน้าตามาอย่างนี้เนี่ยจริงมันก็เข้ามาต่อยกูเลย แล้วทำไมผมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ อุ้ย mission ก็คือเราต้องการกุญแจใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นหน้าตาของมันแล้ว อุ้ย โอ้โห ตกใจ เมื่อกี้ผมตกใจ แต่ก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมาจากทางนี้ กูนึกว่าจะมาจากด้านหน้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้กด C นั่งค้าง ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรวะ โอ้ มันมืดอะกูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวนะผมเดินทางไหน ทางนี้ มาทางนี้ อ้าว ทางกลับนี่หว่า คือผมต้องมาทางไหนวะ มาทางนี้เหรอ หรือมาทางนี้ มาทางนี้ใช่ไหม คือปัญหามันมืดไง แล้วมันมองไม่เห็นไงเวลาเอาหน้าไปจุ่มอ่ะ อันนี้คือทางไหนวะ ท่อรู้สึกมันจะตกวะโอ๊ยจะเอ้ย มีการถอยหลังกลับไป อาจจะเป็นสาวน้อยน่ารักก็ได้นะครับ คนที่อยู่ในชุดผ้าคลุมนั่น เกิดปิ่นเดย์ นี่เสียงอะไรวะ โอ้โห มันกำลัง หั่นเนื้อแบบสดๆ มันช่างเป็นภาพที่น่ากลัวมากเลยครับผม โอเคนะเราก็ไปต่อ เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย ประตูนี้ โหหลงทางแน่เลย What the heck โอ้ยไฟฉายมึงทำได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย กูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เกมที่เกมจะหลอนมันจะกลายเป็นเกมตลกแทนนะเนี่ย แล้วทำไมกูต้องเหน่อทุกครั้งเลยนะเนี่ย เหน่อทำไมวะเหน่อโอ้ย โอ้ยกู ฉากมึงทำมาดีๆก็ได้ ฮะเดินมุดมา อันนี้มีไฟฉายเฮ้ยไฟฉายเหมือนของเราเลย น่าจะเป็น มันนี่หาอะไรวะ กูก็ลืมแล้วโอ้ยมืดโอ้ยมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย โอ้ยกูถามจริง ไฟฉายมึงนี้มันสว่างในแค่นี้จริงๆใช่ไหม แนะนำเลยไฟฉายเนี่ยเอาใหญ่ๆกว่านี้ได้เอานี้ทำไปต่อเหรอ อ๋อนี่ไอทางที่เรามุดมาทางนี้ น่ารำคาญมากเลยนะไฟฉายเนี่ย อันนี้อะไร มีทางมุดประตูไปไม่ได้ใช่ไหมนั้นกูก็มุด ท่ออันนี้ทางตัน มาทางอ้าวกูมาถูกทางซื้อกูมาทางซ้าย แล้วทางขวาคืออะไรทางขวาตัน โอเคแล้วทางนี้อ่ะ ทางนี้มีอะไรไม่มีอะไร คือเราต้องมากด E ตรงนี้ กด E โอเคกดละ ไงต่อ กูจำทางไม่ได้เนี่ยกูลืม ทางไหนทางนี้เปล่าทางนี้ อ่ะฮะเราต้องไปไหนต่อนะ อ๋อเราต้องไปเลเวลต่อไป ทางนี้ประตูเหรอวะ อ๋อเลเวลตรงนี้ถูกเปิด โอเคเลเวลตรงนี้ถูกเปิดแล้วกูเข้าไปสิ นี่อะไรรถไฟ นี่ประตู อันนี้มันเป็น อ๋อต้องเปิดอีกสวิตช์หนึ่งตรงนี้ กดอะไรวะกดคลิกซ้ายเหรอ โอเคตอนนี้เรียบร้อยเลยนะ ฮะไม่ได้เรียบร้อยเหรอ mission ไฟ ก็คือเราต้องดึงสวิตช์2สวิตช์เหรอ เราดึงแล้วสวิตช์หนึ่ง กูเริ่มจะหัวเสียละ อันนี้น่าจะเป็นรถไฟเหาะ จากที่เราคิดนะเราต้องกลับเข้าไปไหมเนี่ย เท่ากับว่าเราต้องกลับไปทางเดิมใช่ไหม มาได้ไงวะเนี่ยช่างเถอะ สวิตช์ตรงนี้ เอ้ามันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ปัญหาคือกูงงว่ากูต้องไปไหนต่อ เราเดินข้ามฟากได้ไหม อ๋อเราต้องขึ้น นั่งรถไฟโอ้โห คือซับมันมาไวไปไวไงคืออ่านไม่ทัน ที่คือรถไฟใช่ไหม โอเคเดินทางมาต่อสับสวิตช์ตรงนี้ ซับ โอเคประตูเปิดอันนี้อะไรอะ กระดาษ อือหือ พูดจากใจตึกๆเลยเว้ย นี่มันเอียงวะเนี่ย นี่กูกำลังเข้าสู่ อะไรอ้าวเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยโอ๊ยจุก สรุปก็คือ กูวิ่งไม่ได้ด้วยซ้ำมึงก็เดินเร็วจัด เอามาหลังโผล่มาจากไหนวะอยากรู้อยากรู้ โอ้มาจากทางนั้น คืออะไรต้องกระโดดเหรอ โอ้เสียงเพลงนี่ก็ดังเกิน เฮ้ยทางสีแดงหรือเปล่า ทางตันไอชิบหาย กูโดนน้องแกอัดตูดตาย เอ้า โอเค โอ้กด ESC กูไปเลยสัส โอ้ยกูลืมไป เสียงเพลงดังชิบหายแล้วกูไม่ต้องเรื่องใหม่นะโอ้โหเกินไปไป ไป ไป ไหนลูกอะไรได้ เออไหนเนี่ยไหนไม่รู้เอ้ยไหนไม่รู้ คิดนี้ไม่อ่านช่วงนี้ใช่ ไปตรงนี้ตรงนี้ไปสิโอเคแล้วกลับ ไปยาว เชือก โอ้โห ชัดนี้ ไปตรงไหน โอ้มันไม่ใช่คนเราไม่เห็นอะไรเราไป ไม่เลย โอเคครับท่านผู้ชมผมได้กลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าผมแม่งเผลอไปกด ESC แล้วก็ทำให้เกมแม่งกลายเป็นเกมบั๊กนั่นเอง นะ มาแล้วน้องเขาตามหลังมาแล้ว หวังว่าเราต้องไปตามหาทางออกซึ่งทางออกน่าจะอยู่ฝั่งนี้แน่นอน โค้งเลยโอ้โห คือน้องแม่งเดินตามไวมากแล้วเสียงเกมแม่งจะดังไปไหนมาเนี่ยมาอีกสักรอบดิมา โอเคผมไปปรับเสียงเกมมาแล้วนะซึ่งท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงดังเท่าเดิมแต่ผมอาจจะ ได้ยินเสียงเบาลงนะเพราะว่าแม่งดังชิบหายอะเกมอะ ดังจริงเสียงเกมโคตรดังเลยอะ เราวิ่งเลยครับ อึ๊บอ่ะ รีบไป เพราะน้องแกวิ่งตามเราทันนะน้องแกแม่งแบบ speed shutter เร็วมากแล้วกูก็โดนเนี่ย กูเริ่มจะหัวร้อนแล้วมาดิสักทีดิประตูมันอยู่ทางไหนนะทางนู้นเอ้ยไป ไป ไปพอเราก็จะถึงทางโค้งเลี้ยวโค้งกระโดด กระโดด โค้งโดดไป skip ข้ามไป ด้วยความเร็วสูง ด้วยความเร็วแล้ววิ่งโค้งมาโค้งมายังก่อนนะครับจังหวะนี้ killer กำลังตามหลังเรามานะครับ killer ตัวนี้นะครับเป็น killer ที่น่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยครับ กำลังตามหลังเรามา ซึ่งเราต้องวิ่งจู๊ไปนะครับ เครื่องปั่นไฟไม่ต้องปั่นแล้วครับจังหวะนี้เลิกปั่นไฟได้แล้วครับ แล้วก็ไปหาทำอย่างอื่น เรารู้แล้วนะครับว่าทางขวาในทางตันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลี้ยวทางซ้ายครับ ทางซ้ายนี่โดดไปเลยครับ ทางแคบแค่ไหนเราก็ต้องไปครับ โอ้โหลงทางแน่นอนครับ ไปขวาครับ ขวาแล้วลงซ้ายครับ ลงซ้ายทางตันไงไอชิบหายอ่ะ มาสิอีน้องผีเนี่ยมึงคิดว่ามึงเก่งนักเหรอมึงก็มาสักรอบดิ หื skip ไปเลย skip ข้ามไปเลย เรา skip ได้ skip ไปเลยนะ ฉากนี้กูไม่ไหวละ เฮ้ยไอเชี่ยเกือบแล้วนะเราจะติดหลังแล้วตอนนี้ killer กำลังติดหลังแล้วนะครับผมเราอาจจะต้องโดน damage อีกหนึ่งทีนะครับเราอาจจะล้มเลยนะครับผมไม่อยากโดนแขวนนะเพราะอยากเป็นภาระของเพื่อน นะ โอ๊ย วิ่งมา ดูก่อน รู้แล้วว่าทางขวานะไปไม่ได้เราเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายมาปึ๊บโดดมาเร็วครับเร็วปึ๊บปึ๊บมาโค้งทางนี้เอาทางตันไอ้เหี้ยเอ้ยซ้ายตัน แสดงว่าทางขวาที่ไปเมื่อกี้ถูกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ฮึบฮึบ ฮึบ รีบมา ฮึบรีบมาโค้งมา โค้งมา เฮ้ยชอบรีบมาตรงตรงดิ่งเลยเอาทางตันไอ้เหี้ยเอ้ยเอาลิฟต์ เฮ้ย เฮ้ย what อ๋อมันเป็นลิฟต์เหรอ โอ้ where is you baby now คืออะไร คือเรา เอ้า what the heck อ้าวจบแล้ว chapter 1จบแล้วนะครับ เอ้า มึงจบง่ายๆอย่างนี้เลย เออแล้วซับมึงโผล่มาแป๊บเดียวไม่ให้กูอ่านด้วย ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะว่าจะเป็นเกมอะไรสำหรับEast Wood Carnival นะครับก็ต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ Ciao เกมจังนะ
Hello, it's me. I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless, together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.